ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ติดตามบ้านสวนออมสินทุกท่านนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่ผมอยากจะ อ่า ให้ช่วยกันวิเคราะห์นะครับ ว่า อ่า การแทงยอดของทุเรียนเนี่ย ที่แทงยอดออกมาแล้วลักษณะเป็นแบบนี้ นะฮะ แบบเนี้ย ยอดงอข้อสั้นนะครับ แทงแล้วไปต่อไม่ได้นะครับ เนี่ยแบบนี้เลย เห็นไหมฮะ อ่า มันมีสองประเด็นนะครับ ที่ทุเรียนจะเป็นแบบนี้ก็คือหนึ่ง อ่า โดนเพี้ยไฟนะครับ โดนเพี้ยไฟเล่นงานนะครับ สองนะครับ อาจจะโดน อ่า สารเคมีนะครับ ในอัตราที่เข้มข้นนะครับ ในช่วงที่เขาแทงยอดเป็น ปลีแดงๆออกมาแบบนี้ นะครับ ช่วยกันวิเคราะห์ผมไม่ฟันธงนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ซึ่ง เมื่อเขาแทงแทงยอดออกมานะครับ เริ่มเริ่มแทงปีออกมาเนี่ย ผมก็มีการฉีดอะบาเมกตินนะครับ อะบาเมกติน แล้วก็จะเป็น สาหร่าย แล้วก็พวกกรดอะมิโนนะครับ แล้วก็จะเป็นธาตุ รองเสริมนะครับ ในอัตราปกตินะครับ ที่เราเคยฉีดนะครับ สังเกตดูนะฮะ ใบชุดนี้เขาก็จะเป็นด้วยเห็นไหมฮะ เนี่ยใบเดิมเขาจะมีอาการเหลืองนะครับ มันก็อาจจะบอกได้ว่าอ๋อ ประเด็นที่สามคือรากนะครับ มันก็ รากราก ประเด็นหนึ่งคือเพี้ย ประเด็นที่สองคือ ความเข้มข้นของสาร นะครับ ประเด็นที่สามก็คือรากอ่า ตั้งไว้สามประเด็นก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมันช่วยกันดูว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ อ่า สังเกตดูนะฮะ อ่า แบ่งต้นออกเป็นสองส่วนนะครับ แบบนี้ครึ่งหนึ่งนะฮะ สังเกตดูด้านบนนะครับ สีใบแก่เขาจะเป็นลักษณะเป็นค่อนข้างซีดนะครับ ส่วนใบล่างนะครับ ใบล่าง จะเข้มมากนะครับ แต่มีอาการ ขอบใบไหม้เหมือนอาการเค็มปุ๋ยนะครับ ผมทำอะไรบ้าง อ ตอนที่เขาแทงปีนะครับ อันนี้คือพูดถึงเมื่อสองประมาณประมาณ เดือนที่แล้วนะครับ ประมาณต้นเดือนที่แล้วที่เขาประสบปัญหาก็ค้างชะงักอยู่แบบนี้เลยนะครับ พอเขาแทงปีออกมาแบบนี้นะครับ ผมใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ ตามปกติ นะครับ ตามสูตรเลยก็คือใส่ปุ๋ยทางดินเป็นหกสามสามนะครับ ในอัตราประมาณหนึ่งประมาณสองกำมือนะครับสองกำมือของเราเนี่ย รอบๆทรงพุ่ม นะครับ แล้วก็ พ่นป้องกันเพี้ย ด้วยอะบาแมกตินนะครับ พร้อมกับอาหารรองเสริมนะครับในในอัตราปกตินะครับ เขาก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ เป็นอย่างนี้เลย นะฮะ ก็คือมีอาการที่ทำท่าจะแทงออกมาแล้ว แต่ไม่ไปต่อ นะไม่ไปต่อ นะฮะ และการ ซีกบนนะครับต้นไม้อ่าต้นทุเรียนเนี่ยซีกบนมีอาการเหลืองกว่าซีกล่างนะครับและ อ่า ประเด็นคือมันอยู่ตรงนี้ หัวน้ำผมอยู่ตรงนี้นะฮะ รัศมีของน้ำคือจะแทงโค้งไปแบบนี้ สังเกตดูนะฮะ อ่า แขนงไหนที่ เนี่ยดูนะฮะสังเกตดูเนี่ย แขนง เดี๋ยวนะไม่โฟกัส อ่าแขนงน้ำจะโดนแค่ตรงนี้ของต้นนะครับ ใบชุดนี้จะแตกออกมาได้หมดเลยแต่ที่สูงกว่าตรงนี้ คือ ไม่สามารถ แทงออกมาเป็นใบดาบได้เลยนะครับแต่ชุดนี้ นี่ใบชุดนี้คือใบที่ แทงปีออกมาพร้อมกับด้านบนแต่เขาไปต่อได้ นะฮะเขาไปต่อได้เขาก็เลยได้ใบมาแบบนี้เลย มันซึ่งมันอยู่ในความสูงของรัศมีหัวน้ำพอดี นะฮะแทงโค้งไปปุ๊บนะ พูดง่ายๆคือใบอ่อนชุดไหนที่ โดนน้ำ นะครับโดนน้ำจากหัวสปริงเกอร์เนี่ย เขาจะไปต่อได้อันนี้ไม่รู้เพราะอะไรนะฮะไม่รู้เพราะอะไรนะครับไม่รู้เพราะอะไร เท่าที่ทราบมาก็คือหนึ่ง นะครับจากประเด็นที่หนึ่งก็คือเพลี้ยไฟเพลี้ยไฟเขาก็ไม่ชอบน้ำนะครับในการที่เขาโดนน้ำบ่อยๆเขาก็อยู่ไม่ได้เขาก็ต้องหนีขึ้นไปกินด้านบน นะครับอ่าอันนี้ผม วิเคราะห์ข้อแรกก่อนนะวิเคราะห์ข้อแรก ส่วนข้อที่สอง นะครับ อ่าเกิดจากที่เขาโดนสารเคมีที่เข้มข้น นะครับหรืออ่าไปฉีดช่วงเช้าแล้วแดดจัดอย่างเงี้ย ผมจำไม่ได้ว่าตอนนั้นมันแดดมันจัดไหมอ่ะผมผมจำไม่ได้จริงๆนะ อาจจะ โดนสารเคมี มันอาจจะโดนสารเคมีนะครับมันอาจจะโดนสารเคมี แล้วตรงนี้มันโดนน้ำมันก็ชะล้างสารเคมีที่ติดอยู่ที่ ใบอ่อนนะครับยอดอ่อนมันก็เลยเกิดเกิดการเจือจางทำให้แทงยอดออกมาได้ไอ้ข้างบน นะครับ มัน มันไม่โดนน้ำเลยนะครับมันก็เลย ยังเหมือนเหมือนอาการที่แบบ เจอยาร้อนอ่ะเหมือนเจอยาร้อนอ่ะก็คือไปไหนไม่ได้อยู่อย่างนั้น นะครับแล้วก็ประเด็นที่สามก็คือราก นะครับ รากเนี่ย อาจจะมีปัญหาเกิดเชื้อราเกิดอะไรเงี้ยทำให้ส่งน้ำไม่สามารถส่งน้ำขึ้นไปถึงยอดบนได้นะครับทำให้กิ่งที่ ยอดอ่อนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยได้สารอาหารแค่นั้นเพราะว่ามันดูดขึ้นไม่ถึง อาจจะเกิดแบบเหมือนเหมือนปั๊มไม่มีแรงดูดอะอะไรประมาณนี้ครับสังเกตดูนะฮะเพราะว่า ใบอ่อนชั้นล่างแขนงแตกดีนะครับแต่ตรงปลายกิ่งไม่ออก แล้วก็ครึ่งใบครึ่งชั้นล่างเขียวดี ข้างบนเหลืองแบบนี้นะครับ ก็ เป็นคลิป นะครับเป็นคลิปที่ ตั้งใจทำขึ้นมา ตั้งข้อสันนิษฐานไว้สามประเด็น นะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับทุเรียนต้นนี้นะครับก่อนหน้านี้คือสวยดี นะครับแล้วก็ เขาก็จะเริ่ม มีอาการแปลกๆแบบนี้ฮะ ก็เดี๋ยวจะดูดูต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็จะดูแลปกตินะครับดูแลปกติก็เดี๋ยวให้น้ำอ่าตอนนี้นะครับที่สวน มีการปรับการให้น้ำนะครับ หลังจากที่ต้นเนี้ย มันมีอาการแปลกๆนะครับแล้วก็จริงๆมันเกิดเกือบทุกต้นนะครับที่ที่ ต้นใหญ่ก็เกิดนะครับแต่ต้นใหญ่จะเป็นน้อยกว่า ต้นใหญ่เป็นน้อยกว่าต้นอื่นก็ก็มีบ้างนะครับก็มีบ้างที่เป็นนะครับส่วนแถวอื่นตรงนู้น อ่าเป็นเหมือนกันแต่เป็นคนละประเด็นไม่คล้ายไม่เหมือนกันนะครับเป็นไม่เหมือนกัน นะครับเกิดจาก เกิดจากอันนั้นเกิดจากดินนะครับเกิดจากดินตรงนี้จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นดินลูกรังที่ผมปั้นโคกขึ้นมา ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องอาการอ่าฉ่ำน้ำหรือรากจมน้ำนะครับตอนนี้นะครับที่มี ปรับแก้ก็คือเรื่องการให้น้ำนะครับผมให้น้ำเพิ่มขึ้นเป็นอ่า หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับจากเดิมนะครับมาให้น้ำแล้วปรากฏว่าเหมือนอ่า ให้ไปแล้วให้วันเว้นสองวัน แล้วมันแห้งเกินนะครับ ปลายรากตรงนู้นรู้สึก เนี่ยมุมนู้นเพราะหัวน้ำอยู่ตรงนี้เห็นไหม กว่าจะยิงถึงตรงนู้นรู้สึกตรงนู้นจะแห้งก่อนนะครับหลายๆต้นหลายๆต้นจะจะมีปัญหาเพราะหัวน้ำผมอยู่ฝั่งเดียวนะครับ ก็เพิ่มการให้น้ำเข้าไปนะครับแล้วก็ให้มาเป็นวันเว้นวันนะครับแล้วลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะตอนนี้ฝนไม่ตก นะครับแล้วก็โชคดีที่ว่าแดดไม่มีแล้วก็ฟ้าจะเพิ่งเปิดวันนี้วันแรกนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาติดตามชม กันไปนะครับว่าต้นนี้จะเป็นยังไงนะครับจะแทงยอดออกมาไหมนะครับปกติแล้วเนี่ยทั้งต้นเนี้ยจะต้องได้ใบชุดนี้ออกมาแล้วนะครับแต่มันไม่ออกนะครับก็เลยแค่ กุดๆอยู่แบบนั้นนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ